ก็วันนี้เป็นวันบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของวัดคลองกำของเรานะครับ ซึ่ง เราจะทอดผ้าพระกฐินแต่ปีนี้เนาะท่านนายกหน่อยปีนี้มันเหตุการณ์ที่มันมีอะไรที่เราก็อาคิดอะไรนะครับ
พอ พอแจกหรือเปล่าข้าวสารเนาะ
ก็ข้าพวกพระพุทธเจ้านะครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณนี้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้งสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรง
เจ้าหน้าที่ทำทำงานดีมากครับ
เป็นดวงประทีปแห่งแผ่นดินผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อชาติศาสนาและประชาชนด้วยพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ ใครใครต่อแถวก็ได้หมดแล้วครับ
พระราชนียกิจนานานับประการยังสถิตอยู่ในประสบนิกรหัวใจชาวไทยตราบนิรันดร์ ข้าพุทธเจ้าชาวพี่น้องวัดคลองกำและผู้อยู่บริเวณภายในปริมณฑลนี้ขอถวายความจงรักภักดีและล้อมรำลึกถึงในพระมหาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ข้าวสารเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวพาไปดู
ซึ่งพระองค์นั้นเสด็จสู่สวรรคาลัย
กับข้าว ขนม
นะครับเมื่อวันที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาในเดือนตุลานะครับพวกเราน้อยชาวไทยก็รำลึกนึกถึงแต่พี่น้องครับ
นี่รถแห่จิ๋ว
เราวันนี้เป็นวันทอดกฐินนะครับของพี่น้อง วัดคลองกำและหมู่บ้านใกล้เคียงตามแถวนี้นะครับแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันซึ่งพระบรมชานุญาตของพระพุทธเจ้านั้น
แดดเริ่มมาแล้วครับ
ได้ตรัสว่าภายในหนึ่งปีนั้น นะครับจะมีเทศกาลทอดกฐินอยู่แค่เทศกาลเดียวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดใดที่มีพระภิกษุจำพรรษาไม่ต่ำกว่าห้ารูปมีพุทธานุญาตว่าให้มีทอดผ้ากฐินได้นะครับก็แล้วทีหนึ่งปีหนึ่งก็จะมีแค่เทศกาลเดียวก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจบเอาวันเพ็ญเดือนสิบสองแค่นั้นเองก็คือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับของเราชาวไทยพุทธทั้งหลายที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันทอด ผ้ากฐินในปีนี้นะครับซึ่งพี่น้องโดยเฉพาะชาววัดของกรรมของเราก็ได้จัดทอดกฐินในวันนี้แล้วก็ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้สวัสดีครับมาจากไหนครับนี่ จากแถวนี้นี่เองวันนี้เอามาแจกหรือเอามาขายครับ
มาดูส่วนนี้มากครับ
เอามาแจกฟรีนะครับโดยเฉพาะไอศครีมนะครับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาขอเชิญนะครับวันนี้ท่านบอกว่าไม่ขายปกติท่านขายแต่วันนี้ไม่ขายใครเอาตังค์มาแลกท่านก็ไม่ยอมนะครับวันนี้มาแจกฟรีก็ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญกุศลที่มาร่วมด้วยช่วยกันมาแจกของเนาะ
รับบุญกันครับรับบุญ
อ่าก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมด้วยช่วยกันอ๋ออันนี้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เอามาขายหรือเอามาแจกครับนี่แลคนแจกเนาะก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ได้บุญครับได้บุญ
กันครับได้บุญเอามาแจกนะครับวันนี้มาร่วมอนุโมทนาในส่วน บุญด้วยกันนะครับที่เราจะทอดพระกฐินวันนี้เอามาแจกครับของที่อยู่ในตามตรงนี้ ได้เลยของไหนตรงไหนว่างท่านใดที่เอามีบุญกุศลที่เอาของมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อมาแจกพี่น้องที่เข้าเดินมาในบริเวณลานบุญของวัดคลองตันของเราตรงไหนว่างเอามาวางได้เลยครับทุกแห่งภายในบริเวณวัดแล้วก็ข้างหน้าเป็นข้างหลังก็ยังมีอยู่นะครับข้างหลังก็ยังมีพื้นที่เป็นร้อยเลยนะครับทางคณะกรรมการวัดได้จัดที่
โอ้โดนลุมครับโดนลุม
ให้ทุกท่านท่านใดที่มาแจกนะครับก็ขอเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับโอ้ ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานด้วยนะครับที่ทุกท่านเอาของมาแจกอันนี้ก็เอาของมาแจกของมาจากไหนเลย
มาตรงนี้ไม่ต่อแถวกันเลย
มาจากตรงนี้เองอยู่ข้างๆวัดที่ข้างๆวัดนะครับโอ้อนุโมทนาสาธุในส่วนบุญกุศลที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ในวันทอดกฐินเนาะที่บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะปีหนึ่งอันนี้ก็เอามาแจกแจกอีกแล้วอันนี้เป็นส้มตำอะไรครับ
เอาทันไหมใครทันใครได้
ส้มตำข้าวเหนียวนะครับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือท่านใดที่เดินเข้ามาทำบุญร่วมกันบริเวณวัดนะครับก็ขอเชิญนะครับตรงนี้แจกข้าวเหนียวนะครับหนูอยู่ที่ไหน
ต้องตะโกนบอกเขา
โอ้แจกเป็นวงแล้วกำลังนึ่ง หนูบอกว่าท่านใดที่หิวโหยก็เชิญคุณนายมาถึงโบสถ์แล้วก็เดี๋ยวกลับไปนึ่งใหม่เพราะท่านอยู่ข้างในเนาะโอ้อนุโมทนาสาธุเนี่ยคนที่คนใจบุญท่านสังเกตดูว่าไหนที่ใจบุญใจยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาผ่องใสเนาะ อ่าครับนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาขนของลงแล้วก็ขอเชิญนะครับขออ่า ครับก็ขอเชิญนะครับและโดยเฉพาะทางรถนะครับรถคันนี้อีซูซุผอหกศูนย์สามนะครับล้อท่านหายไปข้างนึงแล้วครับอยู่ตรงไหนดูดูดูรถด้วยครับล้อท่านหายแล้วก็จมกับดินเที่ยวอ๋อกำลังมาแล้วนะครับ
หิวน้ำแล้วแอดไปหากินน้ำก่อน
ขออนุโมทนา นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันเพราะพี่น้องที่มาจากสารทิศแดนนั้น
นี่เดี๋ยว
แปดนะครับ
ช่วงแห่กฐินเดี๋ยวจะ
ทุกทุกสารทิศนะครับ
ลงให้ดูอีก อีกรอบนะครับ
ทุกสารทิศก็มาร่วมด้วยช่วยกันมาออกโรงทานแล้วก็มาทำบุญร่วมกันอันนี้ก็มาแจกของ
อันนี้จะเป็นของ ของแอดนะครับเนี่ย ยังไม่แก่เลย
เนาะที่อยู่บริเวณอันนี้หนูอยู่ที่ไหนลูก
รอก่อน
อ่าอยู่ที่ไหนลูก อ๋ออยู่นิคมพัฒนาต่างอำเภอนอกจากอยู่ ในจังหวัดเดียวกันก็มีบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะมาแจกของที่บริเวณวัดคลองกำของเราซึ่งวัดคลองกำของเรานี้จะทอดกฐินสามัคคีนะครับปีนี้กฐินสามัคคีนะครับ
เออมาฝั่งนี้เป็นระเบียบอยู่
อันนี้มาแจกอะไรเอ่ยมาแจกอะไรจ๊ะ น้ำส้ม ขนมด้วยนี่ โต๊ะเลยโอ้อนุโมทนาสาธุหนูมาจากไหนกันลูกเนี่ย โอ้มาหัวกุญแจอ้าววันนี้ต่างจังหวัดก็มีบุญกุศลนั่นแรงมันยิ่งใหญ่
มาดูฝั่งนี้
มาร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญทำกุศลการ
<laughs> ฝั่งนี้ <laughs> ได้เยอะมากโอ้โหดูดู
ทอดพระกฐินอนุโมทนาสาธุนะครับที่อยู่ชลบุรีอยู่หัวกุญแจนี่เองนะครับซึ่งไม่ไกลไม่ไกล
แต่ละคน
อันนี้เอามาแจกหรือมาขายจ้า
วัดคลองก่ำนะครับ
มาแจกนะครับแจกฟรีท่านใดเดินผ่านไปผ่านมานะครับคอแห้งก็เอามานะครับแวะเข้ามามาจากไหน
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับวันนี้ ลงทาน
เก๊กฮวยเก๊กฮวยนี่มีแก้เก๊กคิงถ้าบอกท่านใดเก๊กคิงนะครับเดินมาดื่มน้ำเก๊กฮวยอยู่นี่อนุโมทนาสาธุแล้วลุงขอทิปสักนิดได้ไหมแก้คอแห้งโอ้สาธุสาธุนะครับ อ่าหนูมาจากไหนเนี่ยลูก อ๋อซอยสองอยู่ข้างบริเวณใกล้เคียงกันนี่เนาะอนุโมทนานะครับอ้าวท่านใดที่หิวโหยเนาะอ่านี่เขาขอเขาให้แล้วเออลุงขอก่อน อ่านอกนอกจากแจกของขบเคี้ยวแล้วมีขนมแล้วเนาะให้ยังแจกน้ำอีก
ขอพี่พี่ขอน้ำส้มหน่อยแก้วหนึ่งพี่ขอน้ำส้มหน่อยแก้วหนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วนี่ที่บ้านยังอยู่อีกเยอะใช่ไหมเห็นได้ข่าวมีสิบแปดล้อใช่ไหมถ้าตรงนี้แจกหมดแล้ว
ครอบครัวหันษา
ก็จะวิ่งมาเอาอีกใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยใช่จ้าโอ้โหบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะจิตใจที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะอนุโมทนาสาธุเนาะเพราะการทำบุญทอดพระกฐินนั้นปีหนึ่งทอดได้ครั้งเดียวเองนะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่หน้าตาสดใสนะครับผู้มาทำลงทานหน้าตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสสวยงามกันทุกคนนะครับผู้หญิงก็สวยงามระดับแชมป์นะครับส่วนผู้ชายนั้นก็หล่อนะครับส่วนผมเองนั้นที่เหล่แต่สมัยก่อนก็หล่อเหมือนกันนะครับแต่ผม
ขอบคุณครับ นี่เป็นส้มตำนะครับ